สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอสุขาดีมีความสุข
มีความสุขปิด น้ำไม่ไหลอย่ามาเข้าใกล้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถามได้หน่อยได้ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างกับห้องน้ำโรงเรียนบ้านสามาลาคะ
ถามได้ค่ะ รู้สึกว่าสะอาดมากค่ะ น่าใช้มาก แล้วก็มีกระดาษห่อผ้าอนามัยเรียบร้อย น่าใช้สุดๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับห้องน้ำโรงเรียนสามาลาคะ
มีความสุขครับ
โอ้ยสุขาดีมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ ขออนุญาตค่ะ รู้สึกยังไงบ้างกับห้องน้ำโรงเรียนบ้านสามาลาคะ
ห้องน้ำสมาลาพวกเราก็ร่วม ช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ ห้องน้ำหญิงก็จะเป็นชักโครกกับเหยียบนะคะ แล้วก็เราก็ช่วยกันมีเวรประจำวันของคณะนักเรียนนะคะ ครูก็ สังเกตดูแล้วนะคะห้องน้ำน่าเข้ามากค่ะสะอาดนะคะ มีกระดาษทิชชู่นะคะ มีถังขยะมีเรียบร้อย แล้วก็นักเรียนก็ ใช้สะอาดเรียบร้อยพร้อมกับคณะครูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ